สวัสดียามบ่ายจ้าทุกคน มื้อนี้สิพาไปจอบเบิ่งลูกนกเขาไฟจ้ะ ลูกนกเขาไฟมาออกฮังอยู่ มามีฮังอยู่ข้างบ้าน ต้นบักมี่ติดบ้านติดบ่อปลาจ้ะ หม่องนี้มันฮ่มอากาศเย็นสบาย มันอยู่ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าตอนนี้นี่บรรยากาศกลางทุ่งนาเราเนี่ยคือร้อนมากเลยนะทุกคน ถ้าไม่ได้อยู่ในร่มเงาของต้นไม้นี่คือร้อนแบบสุดๆ นะจ๊ะ ตอนนี้อุณหภูมินี่วัดได้ในโทรศัพท์นี่ 36 องศา แต่ในโทรศัพท์มันบอกว่า 36 องศา แต่ความรู้สึกเป็น 41 องศา ใช่ค่ะ ความรู้สึกมันคือมันร้อนมาก แล้วก็มันไม่ค่อยมีลม ลมก็นานๆ มาที ทีนี้พอลมมาปุ๊บ รังนกก็ไหวเอนจ้ะ บัดทีนี้นะ แล้วทีนี้มันก็สิมีนกน้อย นกเขาไฟอยู่ตัวหนึ่งจ้ะ ขนมันโป่งแล้ว แต่ว่ามันยังบินบ่ทันได้ เกาะอยู่ฮัง ฮังก็บางๆ บางๆ ยามลมมาแต่ละเทื่อเนี่ย เสียวมันตกจากฮังอย่างคักเลยจ้ะ มีอยู่ตัวเดียวด้วยนะ แล้วทีนี้ถ้าตกลงมานี่นะ โอ้ย หมาอยู่ทางล่างก็มี บัดทีนี้ มันเป็นกำลังใจให้นกน้อยว่า เขาสิบินได้มื้อใด แล้วก็สิอยู่รอดปลอดภัยบ่ สิตกจากฮังบ่เด้อจ้ะเด้อ สิพาไปเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ ต้นบักมี่ ต้นบักมี่ข้างบ้านจ้ะ เป็นบักมี่พันธุ์เนื้อค่ะ ลูกดกดก เนื้อหนาหอมหวานจ้ะ ยามมันสุกนี่ได้เอาไปขายอยู่เด้อจ้ะ พาไปขายในหมู่บ้าน เป็นบักมี่พันธุ์เนื้อค่ะ ที่เขาขายนำตลาด เนื้อหนาๆ หวานๆ นั่นล่ะจ้ะ ออกลูกดก ได้ขายซุเที่ยว นี่ถ้าดูลูกเขาสิคะ เต็มเลย อันนี้คือเพาะจากเม็ดเด้อจ้ะ เฮาซื้อมากินแม่นบ่ แล้วทีนี้เฮาก็เอาเม็ดมันทิ้ง พอเม็ดมันทิ้งแล้วมันก็เป็นต้น ติดต้น เอามาปลูก ดกคือกันค่ะ ดกดีคักจ้ะ ได้เอาไปขายพร้อม ห่าลางเทื่อดกได้ ดกหลายนี่ เอาหน่วยน้อยๆ มันนี่ ต้มไปขายก็ยังได้ ต้มให้คนเอาไปซุปอะ โอ้ย หมั่นขายคักขนาดเด้ค่ะ คุณยายนี่ ว่าแต่อิหยังขายได้ลาวเอาไปขายเบิด แล้วก็ขายได้เด้อจ้ะ อยู่บ้านมีตลาดชุมชนหมู่บ้าน เปิดแต่ตี 5 ถึง 7-8 โมงเช้านี่ก็วายแล้วจ้ะ คนก็ออกมาซื้อของไปกิน เฮาต้มบักมี่ไปนี่ เขาเจ้าก็เอาซื้อไปซุปไปหยังอยู่เด้อจ้ะ นี่เว้าแล้วก็สิไปพาไปจอบเบิ่งฮังนก นกเขาไฟ นกเขาไฟเขามีขนแล้วจ้ะ หางเขาบางบาง มีขนแล้ว แต่ยังบินไม่ได้นะคะ เขายังเด็กอยู่ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันจ้ะ จ๊ะเอ๋เจ้านกเขาไฟ หนู หนูน้อย เห็นไหม เห็นไหมคะ ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัวหรอก พามาแนะนำตัวให้พี่น้องรู้จักเฉยๆ หนูน่ารักไหมคะ ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะนี่เนาะ นะลูก เกาะแน่นๆ นะ รังยิ่งบางๆ อยู่ ลมมาก็เกาะแน่นๆ ให้หนูโตๆ แล้วหนูบินได้ค่อยไป ตอนนี้เกาะให้แน่นๆ เวลามีลมมีพายุมาก็อันตราย มีอยู่ตัวเดียวจ้ะ บ่มีหมู่เลย บ่มีพี่ บ่มีน้องเลย หยอกหยอก หยอกหยอกค่ะ หยอกหยอก ไปเบิ่งทางใหม่ ไปแอบดูทางใหม่ จ๊ะเอ๋ นี่ตรงนี้ชัดเลย หนู นกเขาไฟ ฮัลโหล เกาะแน่นๆ นะ อยู่โตเดียวตาลิโตน บ่มีพี่บ่มีน้องเลย ลมก็วีวีอยู่ ย้านแต่นางตกฮังนั่นล่ะ
ทักทายกล้องหน่อย ย้านบ่
เอ้า จอบเบิ่งนก ปลาได้ยินเสียงคนก็เด้นพรวดพราดพรวดพราด อยากกินอาหาร รังนกริมบ่อปลาจ้ะ มันเย็นดี มันเลยมาเฮ็ดรังอยู่นี่ ปลาก็ใกล้ได้จับแล้วจ้ะ อีก 2 วัน วันนี้วันที่ 24 วันที่ 26 ก็ได้จับแล้วจ้ะ 26 มีนา นี่ รังนกเขาไฟ อยู่ต้นบักมี่ ข้างบ่อปลาเด้อจ้ะเด้อ เย็นสบาย อยู่ในบ้านอยู่บ่ได้จ้ะ ร้อน ออกมานั่งเล่นริมบ่อปลา อากาศเย็นๆ สดชื่นดีจ้ะ ลาไปด้วยบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ต้นมะขามใบร่วงหมดแล้ว ก็กำลังผลิใบใหม่ เดี๋ยวสักพักก็จะเขียวสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศท้องทุ่งนาตอนบ่าย 2 พี่น้องพากันมากู้มันจ้ะ กู้มันตอนนี้ราคาดีคัก 3 บาทขึ้นจ้ะ ผู้ใดมีมันก็ถือว่าได้รายได้ขึ้นมาอีกค่ะ รายได้ดีขึ้นมาอีก เพราะว่าตอนนี้คือว่ามีเทิงคนได้คนบ่ได้จ้ะ แดดมันร้อน มันบ่มีหัว ผู้ใดดูแลได้มันหัวใหญ่รวยเลยจ้ะ ลมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอบดูน้องสิ น้องจะร่วงไหม ลมพัดวีวีนี่ อ๋อ อยู่รอดปลอดภัยนะลูกนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะมาพามาแอบดูว่า น้องโตไปขนาดไหนแล้ว พร้อมจะบินออกไปข้างนอกแล้วหรือยังนะคะ ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ